สวัสดีทุกท่านกลับมาถึงบ้าน ข้าวสารก็หมดพี่น้องเอ้ย ข้าวสารหมดไม่พอ ไม่มีกับข้าว กับข้าวก็ไม่มี ไปลงไปหากับข้าวก่อน เผื่อได้ปลา เฮ้ย มาใครนี่ ไปทุกท่าน ไอ้หลงก็ไม่อยู่บ้าน ไอ้หลงน่าจะอยู่ข้างล่างนะทุกท่าน กลับมาถึงบ้านไม่เห็นไอ้หลง ไอ้หลงหาย ไอ้หลงหายไปไหนไม่รู้เห็นแต่จีจี้ อาหารไม่มีไปหากับข้าวก่อน เมนู0 บาท ไปหาเมนู0 บาทกัน โอ้โหหลุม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  มันจะมีปลาให้เรากินหรือเปล่าเนาะนี่ โอ้มีคนกำลังเอาปลาอยู่ตรงโน้น ใครเอาปลาเนาะ สองตายายนั้นหรือเปล่า โน่นเขากำลังเอาปลาอยู่ตรงนั้น มีคนกำลังเอาปลาอยู่ไม่รู้ใคร คุณยายขายหอย ฝากธนาคาร โอ้ปลาอะไรนะ โอ้ โห มันมาจากไหนล่ะนี่
มาแต่ให้น้ำเมื่อกี้น่ะเก็บอันแห้งเจอ
โอ้
เลาะเก็บออก
โอ้โหปลาช่อนตัวเบลอเลย
เออ
มันยังวันนี้แล้วนะดูทรงแล้วนะ
แต่วันนี้นะบ่เห็นนะ
เออ มันยังไม่เน่าป่ะนะ
บ่
ยังไม่เน่าเอาหรือเปล่า
เอาเลย
เออนึกไม่เอา จะได้อาสาเอา
ฮะ
ถ้าไม่เอาค่อยจะเอา ปลาช่อนตัวเบ้อเร่อเลยทุกท่านแห้ง แต่ว่าไม่ไอ้หลงเนี่ยมันจะเจอหรือเปล่า หลง หลงหนูล่ะ โอ้อยู่นี่นี่เองพ่อตามหา โอ้ มาขึ้นรถแล้วมาขึ้นมาโอ้นั่งลง โอ้ พ่อก็อยู่นึกว่าหนูหายไปไหนจะหายจากความนั่งลงนั่งลงเออ หนูหายไปเหรอกะ หนูมาอยู่กับตายายเหรอ โอ้หายไปแบบนี้เดี๋ยวแจ้งหายนะ เออเดี๋ยวไปแจ้งความนะหมาหาย มีหรือเปล่า โอ้ปลา มีอยู่นิดหน่อย ดูเหมือนมันจะเน่าๆแล้ว กินไม่ได้จะเอาไปทำปลาร้าอย่างเดียว เพราะมันเน่าแล้วเขาไม่มีใครเอา เออ มาเสียไปเลย โอ้ปลาเน่าแล้วพี่น้องเอ้ย เน่าคานี่แหละไม่มีใครยก หลง นี่พ่ออยู่นี่หลง ไปไหนแล้วน่ะหลงหลง หลง มันไปกับหลานแล้วหลง โอ้ไม่มีใครยกเลยนี่ เน่าทุกท่าน ปลาเน่า ปลาเน่าคานี่เลย เน่าเลย เอาไปทำเป็นปลา ปิ้งกินไม่ได้แล้วนี่ มันเน่า เน่าแล้วทุกท่าน มันน้อยด้วยแหละเขาก็เลยขี้เกียจยก น้อยมันก็เลยเน่า เน่าน้อยนะทุกท่าน ถ้ามันเยอะเนี่ยมันไม่เน่าหรอกเขายกเอา กลิ่นหึงเลย เอาไปทำปลาร้านะทุกท่านเน่าแบบนี้นี่ โอ้ โดดออกเว้ย โอ้ ตัวสดก็มีเฮ้ย ทำเมนูอะไรกินเนาะ บัดนี้ทอดแหละ ดูทรงแล้ว น่าจะเป็นอย่างนั้น เน่าพี่น้อง อื้อหือ ติดมือเลย อื้อหือ กลิ่นแรงมากเลย ไม่มีใครเอาตั้งแต่เช้าแล้วมั้งนี่ เน่าขนาดนี้ หึ่งเลย กลิ่นนี่โชนมาเลย หมาไม่อยู่แล้วพี่น้องเอ้ย เออ รู้สองตายายไปเอาควายที่ไหน อ่ะ เดี๋ยวเราก็เอาให้หมดเลย ถ้ายกแล้วต้องเอาให้หมดนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ้าเกิดทิ้งเอาไว้มันก็เน่า แล้วมันก็จะไม่มีใครอยากยก พอมันเน่าคานี้แล้วมันเน่าติดมือไง โอ้โห นี่เน่าเละเลยตัวนี้ ผมก็ไม่อยากจับเท่าไหร่นะ โอ้โห เละเลย เหลือแต่กระดูก <laughs> เน่า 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 เนาะ เมื่อวานแม่ได้ปลาชะโดเนาะ ปลาแล้ว ปลาบึกบ่ 3 กิโล ไซส์ 3 กิโล คุ้มเลยพี่น้องเอ้ย โน่นสองตายายมาแล้ว ไปก่อน ไปก่อน เดี๋ยวควายมา ควายกำลังจะมา เออ ควายน้อยกำลังจะมา อ้อ ไป เรียบร้อย ควายมาพอดี มีแต่ปลาเน่าพี่น้องเอ้ย ปลาเน่าครึ่งหนึ่ง เป็นครึ่งหนึ่ง ควายเข้าคอก โอ้ ท้องแบะมาเลย โน่น ท้องแบบตึงๆ